คือฉันหามานานแล้วค่ะแต่ว่าหาไม่เจอเลยอะ
ต้องมีสิคะก็ฉันเพิ่งมาดูเมื่อเช้าเองนะคะ
แต่บางทีฉันอาจจะขายไปแล้วก็ได้นะคะ
ลองดูอีกทีได้ไหมคะเพราะเมื่อเช้าฉันมาดูแล้วพนักงานบอกว่าพนักงานจะเก็บไว้ให้อะค่ะเขารับปากฉันไว้แล้วอะ เออแล้วคือฉันอยากได้จริงๆอะค่ะลองหาอีกทีนะคะนะคะขอร้องค่ะ
พนักงานพนักงานคนไหนเหรอคะที่คุณแจ้งไว้อะ
เออพนักงานเป็น เป็นผู้ชายค่ะแต่พอดีว่าฉันไม่ได้ถามชื่อเขาไว้อะค่ะแต่ฉันอยากซื้อเป็นของขวัญให้แม่อะค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะหาเจอแล้ว ใช่อันนี้หรือเปล่าคะ
โอ้ยใช่ค่ะ
ว่าแต่ลูกค้าสะดวกแบบไหนดีคะจะเป็นจ่ายเงินสดหรือว่ารูดบัตรเครดิตดี
เป็นรูดบัตรค่ะแป๊บนึงนะคะ อืม เออคือฉันน่าจะลืมบัตรไว้ที่รถอะค่ะงั้นฉันไปเอาแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
เดินถอยกลับไปถอยกลับไป
ยกมือขึ้น
หันหลังเข้ากำแพง เดี๋ยวนี้นั่งออกไป
อย่าตุกติกถ้ามึงตุกติกเจ็บตัวแน่
ใครหันมา เจอดีแน่
นิ่งๆ
<laughs> นี่ไอ้แชมป์ มึงรวยแล้วว่ะ
เฮ้ย เร็วเร็วเรียบร้อยยังเพื่อนเร็ว
เออรู้แล้ว อ่ะเช็คของดิมึงเช็คของดิ
โหเยอะเลยว่ะเจ๊
กูบอกแล้วว่ามาที่นี่อ่ะมึงไม่ผิดหวังแน่นอน
คุณคะคุณอย่าเอาของของฉันไปเลยนะคะคือฉันอุตส่าห์เอาเงินเก็บทั้งชีวิตของฉันมาลงทุนร้านเนี้ยถ้าคุณเอาของฉันไปอะไม่หวังฉันเป็นนอนข้างทางอย่างเงี้ยเลยอะ
หุบปาก
จะเอาอะไรก็เอาไปเลยค่ะแต่อย่าทำลายร่างกายกันเลยนะคะ
โอ้แม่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  กูก็ลืมมองไปเลยว่าว่าแถวนี้เนี่ย มีสาวสวยๆอยู่ด้วยอ่ะนี่น้องสาว สนใจไปกับพี่ไหมจ๊ะ ถ้าว่าน้องตกลงไปกับพี่เนี่ยนะ พี่จะแบ่งให้นิดหน่อยก็ได้นะ
เฮ้ยเจ รีบไปเถอะเดี๋ยวพ่อมึงก็มาหรอกอย่าไปสนใจพวกนี้เลย
เออกูรู้แล้วมึงเช็คของก่อนดิ
เจเจ กูว่าแปลกๆว่ะ นี่มันของปลอมนี่ว่ะ
มึงมั่วแล้ว
กูไม่พลาดหรอกมึงเช็คเลย
เฮ้ย เฮ้ย มันของปลอมจริงๆนี่หว่า
ไม่ไม่จริงนะคะร้านฉันมีแต่ของแท้ของแท้ทุกชิ้นเลยค่ะ
นี่ มึงคิดจะเล่นลิ้นกับกูเหรอฮะ
ของจริงอยู่ที่ไหน
มึงบอกมาว่าของจริงอยู่ที่ไหน
อยู่อยู่ตู้ตู้เซฟค่ะตู้เซฟอยู่ตรงนี้
ไอ้แชมป์ไปดูดิ ถ้าพวกมึงเล่นลิ้นกับกูนะ เจอดีกูแน่ มันล็อกไหม
เฮ้ยเจมันใส่รหัสว่ะ
รหัสอะไร
รหัสหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะ
มึงลองดูดิเปิดได้ไหม
เรียบร้อยป่ะ เจมึงดูนี่ดิ เงินทั้งนั้นเลยนะเว้ย
ลองมาดูดิ
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจค่ะ พวกฉันโดนปล้นอยู่ค่ะรีบมาเลยนะคะ ค่ะค่ะค่ะ
นี่มึงต้องคิดแล้วนะเว้ยว่ามึงจะเอาเงินพวกนี้ไปทำอะไรอ่ะ
กูก็ต้องไปเที่ยวหาสาวดิวะมึงดูเงินเป็นปึกๆเลย
เอาดูสิ โอ้โห เงินจริงๆด้วยว่ะ เงินเว้ย เงินใส่กระเป๋าแล้วมึงรีบออกมา ออกมาออกมา รีบออกมาดิวะเดี๋ยวพ่อมึงก็มาหรอก เร็วเร็วดิวะ
หยุดเดี๋ยวนี้ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมองลงไป มองเลย
เออรู้แล้วรู้แล้ว กูบอกมึงเลยแชมป์ไม่รีบออกมาไอ้ควาย
อยู่นิ่งๆ คุณจะบอกว่าเครื่องประดับของคุณหาย ก่อนที่โจรจะมาขโมยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกเช้าเนี่ยก่อนที่ฉันจะเปิดร้าน ฉันเช็คเครื่องประดับก่อนหมดทุกชิ้นเลยนะคะ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่า เป็นของปลอมตอนไหนอะค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นผมว่า คุณคงต้องถูกฝากขังไว้ก่อน ระหว่างรอพิสูจน์ความจริงนะครับ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจขโมยนะคะ ฉันแค่จะเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เอามาคืนทีหลังอ่ะ ฉันแค่อยากให้บทเรียนกับคุณเรื่องที่คุณไปดูถูกคนอื่นนะคะ
แต่ว่าฉันไม่เคยทำอะไรให้คุณเลยนะคะ
คุณคงจำไม่ได้อะค่ะ
มึงอยู่ไหนแล้ววะฮะกูรอมึงอยู่นานแล้วเว้ยกูอยู่แถวร้านเนี่ยแหละ เออแต่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนเว้ยรอบเนี้ยมันเป็นร้านเครื่องประดับร้านเครื่องเพชรไง มึงลองคิดถึงเงินที่มึงจะได้ดิวะ เออ ไม่มีหรอกเว้ยไอ้สัญญาณการขโมยอะไรของมึงนั่นน่ะไร้สาระมึงรีบมาเหอะ รอบเนี้ยคุ้มแน่
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วดิวะ โอ้ยห้องน้ำก็ไม่มี
คุณคุณคะคุณคุณร้านคุณนะคะอะไรอะไรร้านฉันทำไมแกอย่าบอกนะว่าแกไปที่ร้านฉันมาน้อยฉันเผลอแค่แป๊บเดียวเลยแอบเข้าไปร้านฉันเลยไง ตัวก็เหม็นสกปรกก็สกปรกร้านฉันขายเครื่องประดับนะไม่ใช่รถขยะ
คุณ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 ฟัง
ไป ฟังฉันก่อนค่ะคุณ
ไงดีวะ ของก็ทิ้งไว้ แล้วชุดนี้ก็ เป็นชุดของเขาด้วยอะค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจขโมยนะคะ ฉันอยากช่วยเขาอะฉันไม่ได้อยากให้เขาถูกปล้นอะ
เอ่อ คุณผู้หญิงครับ คุณจะเอาไงกับผู้หญิงคนนี้ดีครับ ถ้าคุณไม่เอาความ ผมจะไปจัดการผู้ชายสองคนนั้นก่อน
ค่ะ ฉันไม่ติดใจเอาความผู้หญิงคนนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเคลียร์กันเองนะครับ ส่วนของกลางเนี่ย ผมขอไปพิสูจน์ก่อน ขอตัวนะครับ
ครั้งนี้ฉันเป็นหนี้บุญคุณคุณซะแล้วอ่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำแบบนั้นกับคุณอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ อย่างน้อยคุณก็ได้บทเรียนน่ะ ฉันขอแค่คุณไม่ดูถูกใครอีกอะค่ะ
ค่ะ ฉันสัญญานะคะว่าฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีก
ฉันขอโทษเรื่องเรื่องนี้ด้วยนะคะ ขอตัวค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ คุณเองเป็นคนที่มีไหวพริบดีมาก ถ้าในร้านของฉันมีพนักงานแบบคุณสักคนก็น่าจะดีอ่ะ คุณสนใจที่จะเป็นพนักงานในร้านของฉันไหมคะ
สนใจค่ะ สนใจ
แต่ว่าพนักงานขายเครื่องประดับเนี่ยก็ต้องมีเครื่องประดับสักชิ้นสองชิ้น เอางี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยว วงเนี้ยฉันให้คุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คนทำดีก็ต้องได้รับรางวัลตอบแทนอยู่แล้วค่ะ วันพรุ่งนี้คุณไปเจอฉันที่ร้านด้วยนะคะ ฉันจะสอนงานคุณ ส่วนเสื้อผ้านี้ก็ เก็บไปใส่ได้เลยค่ะ ฉันให้
ขอบคุณค่ะ